เงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างทั่วประเทศตุลาคม 2568 ความเป็นไปได้และการจัดการเงินอย่างมั่นใจ เงินเดือนเดือนนี้จะออกวันไหน การรอรับเงินเดือนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับข้าราชการและลูกจ้างทั้งหลายการรู้วันเงินเดือนออกจะช่วยให้เราได้วางแผนการใช้จ่ายอย่างมั่นใจ และในตุลาคม 2568 นี้มีการจ่ายเงินเดือนเป็น2รอบที่จะช่วยให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงิน แต่เหตุใดเงินเดือนออกวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ การจ่ายเงินเดือนเป็น2รอบมีผลต่อการจัดการเงินของข้าราชการและลูกจ้างอย่างมาก ซึ่งช่วยให้เรามีความสามารถในการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้ไม่เกิดการเสียเงินเป็นเลวที่ไม่จำเป็น และนี่คือวันที่เงินเดือนออก โอนรอบที่ 1 จ่ายเงินวันที่ 16 ตุลาคม 2568 โอนรอบที่ 2 จ่ายเงินวันที่ 28 ตุลาคม 2568 การจ่ายเงินเดือนเป็น2รอบนี้มีผลต่อการจัดการเงินของข้าราชการและลูกจ้างอย่างมาก ซึ่งช่วยให้เราได้รับเงินเดือนอย่างตรงตามกำหนดและไม่ต้องรอคอยเป็นเวลานาน แต่เหตุใดเงินเดือนเป็น2รอบ การเลือกรับเงินเดือนเป็น2รอบนี้เป็นการให้ข้าราชการมีสิทธิ์ในการเลือกว่าจะรับเงินเมื่อไหร่ที่เหมาะสมกับตนเอง ซึ่งจะช่วยให้ข้าราชการมีความสามารถในการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการเลือกรับเงินเดือน2รอบข้าราชการและลูกจ้างสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละ1ครั้งในช่วงเวลาตามกำหนด ซึ่งจะมีผลต่อการรับเงินเดือนในเดือนมกราคมของปีถัดไป ช่วงเวลาการยื่นเอกสาร วันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด และสำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการ กรมบัญชีกลางได้ประกาศวันเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม 2568 อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้วางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างมั่นใจ จ่ายเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม 68 กำหนดโอนจ่าย 24 ตุลาคม 2568 สำหรับทหารกองประจำการ เงินเดือนรอบเดือนกันยายน 2568 จะรอโอนเข้าในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 และสถานการณ์โอนเงินเดือนเดือนตุลาคม 2568 ยังไม่ได้รับ ซึ่งจะโอนเข้าวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการจ่ายเงินเดือนเป็น2รอบนี้มีผลต่อการจัดการเงินของข้าราชการและลูกจ้างอย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นว่าการเลือกรับเงินเดือนเป็น2รอบนี้จะช่วยให้ข้าราชการมีความสามารถในการจัดการเงินอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการเงินเดือนในรูปแบบนี้ ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ